Soy mexicano, esa es mi bandera. Yo la levanto por donde quiera. Verde, blanco, rojo hasta que muera. El barrio prendido.
โอเคเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะพามาชมตัวนี้หน่อย ตัวนี้เตะตาเลยเนาะ
ใช่ครับพี่ราม
ทำไมมันดูว่ามันสวยอยู่นะ จริงๆผมอยากจะมาแนะนำราคาแล้วกัน แล้วก็ตัวแต่ง
ตัวนี้มันจะได้ของแถมชุดแต่ง
ตัวแต่งเป็นชุดแต่งได้เป็นของแถมเป็นชุดแต่ง
ใช่ในราคาเดิมแต่ได้ของแถมมูลค่า 19,900
ครับ ฮะ
จริงมันจะได้หมวกด้วยเป็นหมวกเต็มใบเลย
เหรอ หมวกใช่ไหม อ๋อมีหมวกกับของแต่งมาให้ด้วย
ของมัน ใช่ที่ส่งรูปให้พี่รามไปแล้วรอบ
อ๋อแล้วราคาเท่ากันไหม
เท่ากันนะครับ
อ๋อเผื่อเราอยากได้ตัวแบบ สีที่มันเป็น standard แต่ว่ามีเบาะเข้ามาเนาะ
ใช่อันนี้แค่ยังไม่ได้
ก็จะมี
ตัวนี้จะใส่ไม่ครบไง
ครับ
ใส่ไม่ได้ใส่ตัว
ฮะ
ชุดสี fairing อีก 4 ชิ้น
อ๋ อ สี่ชิ้นนี้ต้องตรงไหนอีก
หนึ่ง
หนึ่งใช่ไหมฮะ
สองสามสี่อันนี้เขาให้มาหมดเลย
เอาตัวที่ครบๆเลยกันอ่ะมาดูตัวนี้ใช่ไหมที่ครบแล้ว
ใช่ครับ
ครบแล้วก็จะมี
ก็คือจริงๆลูกค้าซื้อรถสีไหนก็ได้แต่จะได้
ถังนี้
ตัวสีเป็นแบบนี้เลย
อ๋อ ซื้อสีอะไรก็ได้
ใช่ครับเพราะว่าเขาจะเปลี่ยนสีให้หมดทั้งคันอยู่แล้ว
เอาแล้วสีเดิมอย่างนั้นอาจจะเอาไปได้ไหม
นี่เขาก็ได้ก็เขาเอาอันให้ชุดแต่งนี้ให้ก็คือว่า
อ๋อ หมายถึงคือสีนี้ก็ยังกลับบ้านได้อยู่
ใช่เขาให้มาเป็นกล่องเดี๋ยวพาไปดูเดินไปดูกล่องเดี๋ยวตัดกล่องอีกที
เดี๋ยวตัดก่อนอีกทีอ่ะโอเคกล่องมันจะอยู่ตรงนู้นไงตรงนู้นไงโอเคเราเรียวๆแล้วกัน
ใช่ ครับ
เราสบายๆนะครับก็อย่าลืมติดตามหน่อยแล้วกันพอผมหาอะไรสรรหามาให้ดู
ครับว่าตอนนี้ซื้อแล้วคุ้ม
มันคุ้ม
สำหรับคนที่จะซื้อรถไฟกลมแล้วต้องบางถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยที่มันเป็นแฮนด์
ครับ
ที่มันตรงเป็น handlebar ครับ
ครับ
มันเลยไม่ได้ cafe racer ก็คือลูกค้าต้องเอารถไฟกลมไปทำเป็น cafe racer เนี่ยต้องไปซื้
อ๋อ
อตัว
ตัวนี้ไงตัวนี้ก็ของแต่งที่ให้มาใช่ไหม
ใช่ อันนี้คือให้
เฮ้ย
ก็คือ
มันอย่างคุ้มเลยนะเอาตรงๆเลย
ว่าไม่ต้องไปจ่ายเงินแต่งแล้วก็บอกก็เป็นทรงตูดมด cafe racer แล้ว
นี่ไง นี่ไง นี่ไงนี่ไงตูดมดเห็นไหม
ใช่
จริงๆเนี่ย ตัวเนี้ยก็เป็นตัวแต่งที่ให้เลย
ใช่แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวแต่งที่ให้เลย
ก็มันจะเป็น
ตอนนี้มีเขียน
คือมันเป็น
ปกติจะไม่มี
limited ไงเขาจะรู้ว่าตัวนี้เป็นตัวแต่งเนาะ
ใช่ ใช่ครับแล้วจะมี number ด้วยครับมันจะมี 200 ชุด
อ๋อ number ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ้ยอย่างจ้าบ
ว่าของแต่งว่าเป็นชุดเท่าไหร่
จริงๆ ถ้าสนใจเนี่ย มัน
มันมีของแต่งเนี่ยมันมีจำนวนจำกัดรถเนี่ยที่
ครับ ตอนนี้ใช่ไหม
ได้มาเนี่ยมันเป็น50คัน50ชุดแต่งสุดท้าย
อ่ะ
กับรถ50คันสุดท้าย
เดี๋ยวผมจะมาลองไล่ไล่เล่นๆดูมันมีกี่ชิ้นแล้วกันเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ถ้านับตัวนี้ก็เป็นชิ้นได้เลยนะ
ใช่ครับ1ชิ้นครับ
1 ชิ้น2ชิ้นนะ
ครับ
สองชิ้นก็คือ3 ชิ้นเป็นคู่นึงไง
ครับ ครับ ตัวนี้ครับ
ตัวนี้ด้วย
ครับตัวนี้ครอบ
ตัวนี้ครอบนะ
ใช่ครับแล้วก็ตัวตรงนี้
เฮ้ยตัวนี้ก็ให้ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
จริงๆถ้าเราไปแยกซื้อตามร้านแต่งมันก็ยังราคาสูงอยู่นะ
อันนี้ก็จะ
หลายร้อยนะ
เขาจะดีไซน์ตรงนี้
เอาละเดี๋ยวผ่อนดาวยังไงเดี๋ยวผมจะ นิดๆหน่อยแล้วกันเนาะ
ใช่
ล่างคลิปแล้วกันเอ้ยท้ายคลิป ก็จะมีตัวนี้
ใช่ครับ
แต่ว่าถังเดิมเราก็คือ
ไม่ครับถังเดิมก็คือให้ลูกค้ากลับบ้าน
ให้ลูกค้ากลับบ้านด้วย
แล้วก็เปลี่ยนออกเอาอันนี้ใส่ให้
โอ้ยได้
ได้สองชุด
คือได้สองชุดทั้งแท้ทั้งแต่ง
ใช่ ใช่ครับ
นี่ไงก็จะมีนี้แล้วก็นี่
แล้วก็สายสั้นแล้วก็ตัวนี้
แล้วก็ท้ายสั้นแล้วตัวนี้ก็ใช่นะเนี่ยใช่นะ
ใช่
เฮ้ยแต่ว่ามันคุ้มนะ ตอนนี้ถ้ารวมๆ
ก็มูลค่า 19,900แล้วก็หมวกเต็มใบ
หมวกเต็มใบให้อีกหมวกเต็มใบยังไม่ได้มาโชว์โอ้เสียดายน่าจะถือมาโชว์ซะหน่อยนะ
ใช่ หมวกใช่ใช่ใช่
นี่เป็น XSR155 นะครับผม ถ้ายังไงสนใจเดี๋ยวจะให้เบอร์ร้านล่างคลิปเลย
แฟนเพจก็ได้ครับ
เดี๋ยวแฟนเพจ
จะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้
CK ขอนแก่นใช่ไหมขอนแก่น
ใช่ใช่
CK อะไรวะมันมีต่อไหม CK เนี่ย
พี่คิดเจริญยนต์ขอนแก่น
CK เจริญยนต์ขอนแก่นผมจำไม่ได้แต่ว่าผมเห็นมันสวยดีพามาดูหน่อยแล้วกันเนาะ ก็อยากจะแนะนำตัวนี้ เราจ่ายเท่าไหร่รับรถ
เริ่มต้นตั้งแต่900
900 บาท
ใช่
ได้ของแต่งเนี่ยนะ
ของแต่งคือให้ฟรีอยู่แล้วไม่ได้เกี่ยวกับลูกค้าทำสัญญาซื้อรถปกติ
ครับ
แล้วของแถม19,900เนี่ย
ให้เลย
สำหรับใช่แต่ว่ามันมีจำนวนจำกัด
อย่าลืมว่าต้องรีบจองในก่อนจะ
ก็คือไม่ต้องรีบจองถ้าของหมดก็คือมันจะไม่ได้ของแต่งแต่เงื่อนไขซื้อรถเนี่ยมันก็คือเงื่อนไขเดิม
อ๋อ แต่เราก็
แต่ไม่มีของแต่งแถมแล้วไงถ้าลูกค้ามาช้า
ครับแต่เราก็รีบหน่อยแล้วกัน
ใช่ใช่
มี อย่าบอกว่าขอนแก่นเนี่ยไม่ได้ว่าจะโชว์นะมีอยู่ที่
มีที่นี่ที่เดียว
CK เจริญยนต์ที่เดียวนะ ยังไงเดี๋ยวผมจะแท็กแฟนเพจเพจด้านล่างคลิปเลยนะครับยังไงก็ติดตามผมเรื่อยๆแล้วกันมีอะไรดีๆมานำเสนออยู่เรื่อยแล้วกันเอ้ยแต่สีนี้สวยนะ
แต่งรถแต่ง ใช่
เหมือนสีทหารนะ
ใช่ครับ
อันนี้จะออกแนวแบบเป็นเทาแบบเทาคลาสสิก
เพราะลูกค้าบางคนซื้อรถไป
ครับ
ก็ ที่ไม่ได้แต่งที่ไม่ได้เปลี่ยนก็จะได้
ครับ อ๋อ
ชุดสีเดิมเผื่อเขาไม่ชอบมันนี้ไม่ได้อาจจะ
เนี่ย
เป็นสีเทาบางคนไม่ชอบอยากได้เป็นสีแดงเป็นสีอะไรก็ใส่ชุดสีเดิมแล้วแต่งใส่ได้
ครับ ถึงเราได้ไปก็ได้เปลี่ยนออกเปลี่ยนเข้าก็ได้นะ
ได้เพราะว่าชุดนี้ก็ยังให้ลูกค้าอยู่
แล้ว ชุดนี้ก็ให้ลูกค้าชุดแท้ก็ให้ลูกค้าอยู่ไม่ได้ว่ากักนะครับก็ให้หมดเลยเดี๋ยวนะผมลองดูก่อนอ๋ออันนี้คือของแท้มาให้นะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่อันนี้ยังไม่ได้ใส่
อันนี้ไม่ใส่นี่ไงที่ของแต่งก็จะเป็นแนวนี้ แนวคัสตอมเอาง่ายๆนี่ไง
ใช่
ก็จะเป็น
ปกติสมัยก่อนลูกค้าที่เอาไปแต่งก็ต้องใช่ครับต้องเอาไป
ของซูทเลยเนาะ เอาไปซื้อนู่นซื้อนี่ใส่
ต้องไปซื้อใส่
เสียเงินไปอีก
ประมาณนี้แหละหมื่นกว่า แต่นี่คือไม่ต้องเสียเงินแล้วได้เราได้แฮนด์เก่าก็ได้นะครับที่เป็น
เอา โอ้โห
handlebar เก่า
เอา handlebar เก่าว่าให้กลับบ้านอยู่
สมมุติว่า ถ้าวันดีคืนดีใช่วันดีคืนดี
ฮะ
ลูกค้า อยากทำกลับไปเป็นรถเดิม ก็เอาชุดของเดิมมาใส่ก็จะได้เป็นรถแบบเดิมเลย
เฮ้ยอย่างจ้าบว่ะ
คือเราบอกว่าได้ลูกค้าได้รถสองแบบเลยมีทั้งของเดิมให้แล้วของแต่งให้ครับ
เหรอ เออว่ะเฮ้ยสวยสวยนะสวยนะ ยังไงของที่ให้ใช่ไหมน่ะ
เพราะอันนี้น่าจะของขัดนี่อันนี้
เฮ้ยอย่าลืมว่าของแต่งเพียบเลยนะโอ้โห <laughs> ไม่อยากจะไล่เลยมันเยอะจริงๆนี่ไง โอ้โหพระเจ้า
หมวกมันจะอยู่ตรงนี้ไงมันเอาออกยากนิดนึงเนี่ย
เฮ้ยอย่าลืมว่ามาจากช่องRAMZAเนี่ย มันสุดๆเลยนะ
เดี๋ยวพี่จะดูหมวกไหมล่ะจะถ่ายหมวกไปด้วยเนาะ
ให้ดูหมวกนะนิดนึงอะ ถ้าไม่ใช่
พี่ราม
เพื่อ FC เนี่ย
เขียนเอาออกมา
ผมไม่ทำให้นะเนี่ย ของยามาฮ่าแท้เลยนะ อย่าทำเป็นเล่นไป เดี๋ยวผมดิวเรื่อยๆเลยแล้วกันอยากดูอะไรทักมานะครับ
หมวกมันก็จะเป็นหมวก Cafe Racer เลย
เฮ้ยมันเป็นแนวนี้เลยเนี่ย
มัน
เฮ้ยสวยสวยครับสวย
ก็คือมันเป็น limited คู่กันเลยครับ
เอ้ยดีดีดีไหนนะ
มันเป็นลายของชุดเลย
เอ้ยอย่างเท่อะ
แกะเลย
เหมือนยานอวกาศอะนะ เฮ้ยนี่นี่ขออนุญาตวางเลยแล้วกัน เฮ้ยนี่ไงหมวกเอ้ย
23รายการเนี่ย19,900ถ้าลูกค้าซื้อแยกถ้าไปซื้อมาทีละตัวทีละตัวก็จะเป็นราคา19,900
นี่ โอ้โหอยากดูรุ่นไหนนี่เห็นไหมเห็นไหม ยังไงผมจะทิ้งเบอร์โทรของ CK แล้วก็ไปติดตามเพจ CK เจริญยนต์ด้วยนะครับด้านล่างคลิป ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากเลยแล้วกันที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีไปกับของแต่ง 23 รายการนะครับผม สวัสดีครับ
Soy.